วัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวดีเจนดารีนะครับเพิ่งอัปเดตมาใหม่ก็ทะลุทุกกันโปรเลยนะครับก็เราได้คียมาแล้วก็มาสมัครหน้าเว็บเลยนะครับก็กรอกยีกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สมัครไปเลยครับพอถึงหน้านี้นะครับก็ให้กดรีเซ็ตช็อคเกนะครับแล้วก็กรอปมานะครับแล้วก็ไปหน้าโปรแกรมนะครับก็กดรันไดมีเลยนะครับแล้วก็รอสักครู่ครับ พอถึงหน้านี้ครับให้ใส่โทเช่นไปเลยน,นะครับแล้วก็รอสักครู่ให้มันปิดหน้าต่างไปนะครับแล้วก็แบบนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วแล้วก็ไปเล่นได้เลยน,น,นะครับ,อบตอีให้ดูเสร็มนี้ก็ใช้กดดิงนะครับก็เดี๋ยวเทียนให้ดูว่าทะลุก,กดดิ้งต,ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับก็นี่ไม้พวกสองก็มันไม่ค่อยขี่นะนี่นะครับขี่หลังสามารถกำหนดเองได้เลยครับว่าจะขี่หลังไหมก็เดี๋ยวไปดูแฮนด์แลนกันเลยครับขอบคุณครับ I'm in the club, Aye. Kush got it burning up. Aye. I'm popping bottles and I'm fucking up the furniture. Aye. I'm in the club, Aye. DJ gon' turn it Aye. up. Got a block of bottles and we fucking up the furniture. Florida, after food, a furniture like tag. Mo, cause I'm young, getting money. Poor boy that's phantoms and lack I'm in the club, with my king, Johnny's. The diamonds is black. they she loving my tattoos. Ten grand on my back. Mugging the thug in the track. Rude, we step like a frat. Married the rubber. Got it burning I'm up, I'm popping bottles I'm and I'm fucking up the furniture I'm in the club, DJ gon'.